สวัสดีตอนเช้าค่ะ นี่คือวิวบรรยากาศตอนเช้านะคะ หนูเพิ่งไปเรียนหนังสือจีนกลับมานะคะ ที่นี่หนังสือจีนเขาเรียนตอนเช้านะคะ ก็เลย ต้องตื่นไปตีห้านะคะ เขาเรียนหกโมงตื่นประมาณตีห้าแล้วก็ตีห้าครึ่งแล้วก็ออกจากบ้านไปโรงเรียนนะคะ แล้วก็กลับมา แปดโมงเต็มๆเลยนะคะ มีหมอกด้วยแล้วนะคะ ที่นี่หมอกหนามากเลย ทางไปหมู่บ้านก็เอ่อบ้านนอกหน่อยนะคะ เพราะว่าหมู่บ้านของเราอยู่บ้านนอกนะคะ ก็เลยถนนไม่ค่อยดีนะคะ จะกึกกึกกึกนิดนึง บรรยากาศสวยมากเลยค่ะ ธรรมชาติมากเลยนะคะบ้านนอก อ่าทางนี้เข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ คือหนาวมากเลยค่ะ ตรงนี้คือก็อาจจะน่ากลัวนิดนึงนะคะ มันจะเป็นป่าหมดเลยค่ะ ทางผ่านหมู่บ้านนะคะ ที่จะไปเรียนหนังสือตอนตีห้านะคะ ถ้าตอนตีห้ามันก็จะมืดๆนิดนึงนะคะ ทุกคน มันจะเป็นป่าหมดเลย มันไม่ค่อยมีคนผ่านนะคะ ก็เปลี่ยวๆนิดนึง เราต้องตรงไปอีกไกลนะคะ ก็คือหมู่บ้านจากกับโรงเรียนจีนคือห่างกันไกลนิดนึงนะคะ ประมาณอ่าแปดเก้ากิโลนะคะ เราต้องขับมอเตอร์ไซค์ไปตั้งแต่ตีห้าเลยนะคะ ตื่นเช้าๆไป ไปถึงนู่นเราออกจากบ้านประมาณตีห้าครึ่งไปถึงนู่นก็ตีห้าสี่สิบประมาณนี้นะคะ ก็จะเรียนพอดีเลยนะคะ โอ้โห ทุกคนหมอกหนาค่ะ หนาวมากเลยค่ะ ต้องใส่เสื้อกันหนาวประมาณอย่างน้อยคือหนึ่งถึงสองตัวนะคะ ถ้าหนึ่งตัวคือแนะนำให้ใส่หนานิดหนึ่งนะคะ ถ้าใส่บางจะหนาวมากเลยค่ะ ช่วงนี้บรรยากาศมันหนาวหนาวร้อนๆนะคะ ก็ รักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ จะจะได้ไม่เป็นไข้นะคะ นี่นะคะ สภาพตอนเช้า อือหือใส่เสื้อกันหนาวนะคะ หนาวนะคะ อ่าหมู่บ้านเราอยู่บ้านนอกนะคะ ถ้าจะไปเรียนหนังสือก็ต้องขับอ่ามอเตอร์ไซค์เข้าไปในตัวเมืองนิดนึงนะคะ ก็เลยไกลนิดนึงค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะคะ คือพามาเที่ยวชมวิวบ้านนอกกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้หนูด้วยนะคะ บ๊ายบาย